เทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตาไม่ค่อยดีแล้ว
มาทำบุญอีกคืออยากให้ช่วยกันบริจาคจะนำได้ทำศาลาให้หลวงตา ไม่ไม่ไม่ให้ให้ปู่ตา
ครับ
จ้าจ้าจ้า
ก็คงใช้งบไม่เท่าไหร่นะครับ
ไม่ไอ้เรื่องก็ยายก็ไม่ค่อยรู้ชงบเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้จ้ะถ้าเขาอยู่กรุงเทพเขาถูกหวย
ครับ อืม
เขาฝากเงินมาทำบุญ
อืม
ได้ทำให้เขาแล้ว
ครับ
จ้ะ
ก็คิดว่าวันที่ยี่สิบหกจะมาอีกเห็นว่าอย่างนี้
เขาจะเห็นก่อนที่บุกบ้านไอ้ บ้านหนองขวาวเขาจะมา
อืม
เขาจะมาอีกก็ทำกับเขาอีกทำไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวครั้งที่สองเลยนี่
ครับ
ครั้งที่สามก็ทำอีก
ตอนนี้ได้ยังฮะว่าเลขอะไร
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ต้องรอวันไหนฮะ
ไม่รู้สินะก็ไม่รู้เหมือนกันคอยดูแต่เขาได้วันไหนไม่รู้
ครับ
จ้าจ้าจ้า
แต่รู้ว่าที่ถูกมาก็เลยได้นำเงินมาท
จ้าที่ถูกมาก็ได้ทำเงินมาทำบุญมา
ำอืม
ไม่รู้เขาได้เท่าไหร่เขาไม่บอก
แต่รู้ว่าได้เยอะเนาะ
เขาได้เยอะเขาถึงฝากมา
ครับผม
จ้า ตาปู่ปู่ตาจ้า
ครับก็คือวันที่ยี่สิบหกเนาะ
วันที่ยี่สิบหกจ้า
ครับมาร่วมทำบุญ
มาร่วมทำบุญ
ครับ มาหวยด้วยเอามาโชคด้วยเนาะ
มามาเอาโชคด้วยมาร่วมทำบุญด้วยจ้า
ครับ
จ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธรรมธัมมาเนววิปาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณ
ตาเอ้ยคนเจ้านึกมันก็ก็ เจียละอาก็เคลียร์ก็ไม่มีโควิดเด้อบนนายคิดพนังก็เจียละอาก็เคลียร์ ไม่ก็ได้เด้อโควิดสาธุสาธุอย่าให้มีโควิดในบ้านนี้เด้อสาธุสาธุถ้าฉีดวัคซีนก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อสาธุทุกคน
สั่งสะอ้อยโกดเจ้า บานชีบานเจาะ เป็นตราสลาเก้าอี้นี่ให้หลุด
เก้าอี้นะเฮ้ย ตั้งเมียตั้งเราคาวมีเองเนาะ
เอ อพอเอานี่ เบิ่งจากอีหยังอะละอาลานเลยนี่
เออโบตะกี้
แค่แอเอหมู
เออคือเอาเสียดีนึงก็เสียดีกรอม จิตน้องนู้น้อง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 
เออนู่นอมหนังเออหนังเปี้ยนนี่หนังเปี้ยนนี่นะเออไม่ไม่อันนี้เปียนเออเนาะ เปิดตรง
เจ็บเจ็บเนาะ
แก้วนี่เป็นเดียวแก้วนี่ดะนี่เออ ดักสลาเออ
เจ็บเออ
เออแน่จังหน้าโต
เออ นี่จะทำไม่เจ็บเรา
เออเลยถูนี่เด้อตาเอ้ยยายเอ้ย
สบาย
อืม
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัม
เป็นเลขยังแม่ เบิ่งเบิ่งให้แม่เข้าไปเบิ่งเบิ่ง
แม่สิเบิ่งให้ สามเก้าเจ็ด
อื ม
เจ็ดเก้าสาม